สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไฮโซประณัยเคลื่อนไหว ทยอยกดไลค์รูปแต้วรัวๆ เป็นนางเอกสาวจากช่องวิกสามที่กำลังถูกจับตาในเรื่องนี้ เห็นทีว่าจะหนีไม่พ้นนางเอกสาวแต้วณฐพร เตมีรักษ์ ซึ่งหลังจากที่ประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มที่คบกันมา สิบสี่ ปี ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนสังเกตเห็นว่าแต้วนั้นได้เปลี่ยนจากลุคสาวหวานเรียบร้อยเป็นสาวแซ่บ พร้อมกับยังโชว์ความเซ็กซี่เต้นลงอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ โดยเมื่อวานนี้ สิบสาม พฤษภาคม พิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภา ได้ออกมาเผยข่าววงในให้สายเผือกได้จับตากันอีกครั้ง และแน่นอนว่าสำหรับวงในอย่างมดดำแฉเรื่องไหนรับรองว่าโอกาสเป็นจริง มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก และครั้งนี้มดดำได้ออกมาเม้าท์มอยเรื่องนางเอกสาวแต้ว ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ไฮโซที่กำลังคบหาดูใจกับสาวแต้วคนนี้สนิทกับมดดำ เป็นแฟนเก่าวุ้นเส้นที่อายุน้อยกว่า ตอนนี้เป็นแฟนกับแต้วคุยกันมาสักพักแล้ว งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเดาว่าไฮโซหนุ่มคนนี้คือไฮโซประณัยน้องชายของไฮโซโพกแฟนของสาวอั้ม แถมยังเป็นแฟนเก่าของสาววุ้นเส้นนี่เอง ล่าสุดทั้งคู่ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวขึ้นในอินสตาแกรมแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีตาดีสังเกตเห็นว่าไฮโซประณัยเนี่ยฟอลโล่อินสตาแกรมของสาวแต้วแล้ว แถมงานนี้ไฮโซคนจริงยังทยอยกดไลค์ส่งหัวใจให้แต้วอย่างรัวๆอีกด้วยจ้า